ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเองบาวาที่กับพาพี่พาน้องนะครับ มา เบิ่งงัวงามครับพี่น้องมื้อนี้สามตัวแน่นๆคุณภาพเน้นๆนะครับสำหรับผู้หา งัวแดงสีเข้มเม็ดบักขามแดงจนแสบตาหรือว่าแดงองตรงก็ว่าได้นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมครับมีทั้งแม่สาวแล้วก็แม่ท้องมื้อนี้งัวเปิดราคาคอกงามๆครับสามตัวครับพี่น้องอย่าพลาดชมอยู่หม่องใดนั่นนะครับผมเดี๋ยวให้เจ้าของคอกเพิ่นแนะนำสวัสดีครับคุณพี่ครับผม
สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่บ้านนาแพงค่ะ
อ่ะนะครับคอกคุณพี่อยู่ไสก่อนครับ บ้านหน้าแพงตำบล
ตำบลห้วยแอง
ตำบลห้วยแองอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามแปด
สามแปด
สามสี่หนึ่งสาม
สามสี่หนึ่งสามอ่ะเบอร์โทรคุณพี่ให้ไว้ต้นคลิปได้พี่น้องแล้วถ่ายคลิปขออีกนะครับจักโตครับวันนี้งัวเลี้ยงอยู่คอก
ที่สามค่ะ
สามโตครับพี่น้องนะครับมื้อนี้คุณพี่เพิ่นว่าเปิดราคาให้พี่น้องได้ฟังผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับก็จะเปิดแบ่งให้นะครับผมจิ๋วมาหน้าพี่ครับคุณพี่ครับ
เป่าตามเป่าเป่า
นะครับเอาเกางามครับผมน้องยังเอาครับนี่
เป่าเป่าค่ะ
น้องเปาเปานะครับลูกพ่อใดครับ
ซีไว้ค่ะ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องน้องเปาเปาลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุจักเดือนแล้วครับผม
งวดสิบแปดเดือนจ้ะ
สิบแปดเดือนครับพี่น้องนะครับเบิ่งงวดสิบแปดเดือนโอ้เกาไว้ครับพี่ครับเกาดัดหลังไว้ครับ โอ้คักแล้วนะครับพี่น้องเบื้องไทยครับพี่น้อง ไทยใหญ่กว้างนะครับกระดูกขาหลัง ถือว่าองศาขางามอีหลีครับพี่น้องนะครับเบื้องนะครับน้องเปาเปาลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเอาที่เด็ด งัวบ้านหน้าแพงเด้อพี่น้องบ่เคยเขามากับเขามาเยี่ยมเบื้องผมขี่รถมาตลอดทางมีแต่งัวงามครับพี่น้องแต่ละคอกที่เด็ดเพิ่นเอาไก่พ่อผสมไปอายุ
มันเป็นสัตว์เทื่อหนึ่งเหรอจ้ะ
เป็นสัตว์เทือนหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องเลือกพอดีๆดังๆใส่นะครับกำลังหาแม่บอกแนะนำตัวนี้อย่าพลาดครับพี่น้องนะผมแนะนำว่าพลาดบ่ได้เลยสำหรับแม่นี่ราคาเนี่ย เพิ่นเปิดไว้หลายปานไหนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังน้ำเพิ่นนะครับเปิดไว้หลายปานไหนครับแม่นี่
เปิดไว้สิบสี่หาจ้ะ
อ้าวแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ
ค่ะ
แสนสี่หมื่นห้าพันนะครับเบิ้ง ลำโตลำแข้งลำขานะครับมักน้ำบ่พี่น้องนะครับ
ก็มักก็คุยกันได้
ผมทายอยู่ตอนนี้นี่
<laughs>
ผมเห็นตัวจริงตอนนี้นี่โอ้สุดแล้วครับพี่น้องตัวนี้ถือว่า อ่าเป็นงัวที่เรื่องสีกระดูกโครงสร้างใหญ่อีหลีนะครับลำยาวครับพี่น้อง ลำตัวยาวดีนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันราคาห้องยังต่อรองได้นะครับยังต่อรองได้
ค่ะราคาคุยได้จ้ะ
เอายังคุยได้นะครับเดี๋ยวเบิ้ง หน้าตรงเพิ่นช่วงหน้าอกนะครับ เอา เอาให้เต็มอิ่มจุงยางนะครับผมอ่าจุงยางให้เบิ้งจังหน่อยนะครับ
มาลูกมา ย่าง
เร็ว
อ่า
เอานะครับ
ดีดี
เพิ่นติดไม้เก่าครับพี่น้องนะครับ
ดีดี
ต้องให้เกาตลอดนะครับนี่นะครับ
เกาตลอด
ติดไม้เก่าเพราะเศร้าเก่านี่ก็จะยาง น้ำนะครับยางน้ำไม่ให้เกา นะครับเป็นปกตินะครับงัว ถ้าฝึกใส่ก็ไม่เกาก็ดีควบคุมง่ายนะครับกันได้เกาก็ยืนนิ่งครับพี่น้องเบิ้งสังเกตเบิ้งนะครับ นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวที่สองนะครับท้ายคลิปนี่ผมว่าที่เด็ดนะพี่น้อง นะครับอีกตัวนึงตัวสุดท้ายเดี๋ยวเบิ้งตัวที่สองนะครับนี่นะครับตัวที่สองที่ที่ เปิดราคาให้พี่น้องฟังโพดแล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ใหญ่ยาวลึกนี่ครับตัวนี้ นะครับเมื่อกี้ตัวที่แรกส่วนสูงอยู่อ่าร้อยสี่สิบนะพี่น้องผมลืมบอกส่วนสูงนะครับประมาณร้อยสี่สิบนะครับ
ตัวนี้เอ่อ มันงัวท้องที่สองเลยจ้ะตัวนี้
อ่างวดทองที่สองเนาะ
จ้ะ
อ่านะครับเป็น งวดทองที่สองนะครับตอนนี้ทองก็พอได้ครับ
อันวิโก้สองล้านจ้ะ
อ่าวีโก้ครับพี่น้องนะครับของเสียตู่เพิ่นนะครับอ่าวีโก้นะครับผม นี่ครับวีโก้สองล้านผสมวันที่ อ่ายี่สิบแปดสิงหาหกสี่ครับพี่น้องนะครับผสมยี่สิบแปดสิงหาหกสี่
ถ้าเอากับตัวทองให้พร้อมจ้ะ
อ่าวีโก้สองล้านไปสิเอาที่ตัวทองให้เนาะ
จ้ะ
นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไหรครับ
ร้อยสี่สิบสามจ้ะ
อ่าร้อยสี่สิบสามบวกเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับไม่ต้องย่านไอ้ไอ้ท้ายรูปบางน้ำละไม่ต้องย่าน
อืม บ่ย่านบ่เฮ็ดหยังหรอก
<laughs> เอานะครับล่ำยาวครับพี่น้องตัวนี้ อ่าครับ สีก็ถือว่าแดงนะครับผมแต่ว่ายังบ่เข้มซ้ำตัวแรกนะครับแต่ว่าได้ล่ำยาวเป็นงัวทองที่สองแล้วครับพี่น้องวีโก้สองล้านของเสียตูนะครับ
จ้ะ
เอาหลายไปไหนครับราคาเปิดไว้แม่นี่
เปิดไว้สิบสองจ้ะ
เปิดไว้แสนสองพี่น้องพ่อฟังครับพี่น้องงัวทองตัวทองให้เพื่อนที่ตัวทองให้นี่
จ้ะ แม่น
แสนสองนะครับผมนะครับล่ำยาวๆของสี่นะครับโอ้งามงามนะครับพี่น้อง ตัวนี้ เอา เนื้อหนังบ่มีตำหนิยังเนาะพี่เนาะ
บ่มีจ้ะประกันตำหนิจ้ะ
อ่าบ่มีตำหนินะครับผมอ่า ร้อยสี่สิบสามบวกด้วยพี่น้องส่วนสูงนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวสุดท้ายของคุณพี่เพิ่นนะครับ
จ้ะ เอาบ่อันนั้น
นะครับสามตัว ทีเด็ด นะครับ นี่ครับที่ผมว่างัวที่เด็ดลูก ลูกเพิ่นหลายไปไหนก่อนที่ขายไปแม่นี่
เกือบแสนน่ะจ้ะ
เกือบแสนครับพี่น้องนะครับให้ลูกใหญ่อีหลีนะครับ แม่นี่เป็นงัวทองนี่เนาะ
แม่นจ้ะใกล้คลอดแล้ว
อ่าแม่นี่ แม่นี่เป็นงัวทองนะครับผม อ่าทองที่ไหนครับ
ของที่สองจ้ะ
ทองที่สองนะครับ อ่าทองที่สองนะครับผสม กาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับอ่าของวิไลฟาร์มนะครับเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด พอนอกน้ำเขานะครับนี่ครับกาเลต ผสมวันที่ สามสิบมกราหกสี่นะครับผมสามสิบ มกราหกสี่นะครับเอาหมอตองเป็นผู้ผสมครับ เอาร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยห้าสิบเจ็ดบวกค่ะ
ร้อยห้าสิบเจ็ดบวกนะครับพี่น้องนะครับลูกเพิ่นเป็นยังไงสีใดลูกเพิ่นเพิ่นให้ลูกสีใด
สีแดงจ้ะสีแดงจัดเลยแดง
แดง แดงจัดก็ยังตัวที่แรกเนาะ
แม่นแม่นคือจังตัว
เอานะครับผมแดงจัดตัวที่แรกขายไปเพิ่นว่าเก้ากว่าเกือบแสนนะครับผมลูกเพิ่น
แม่น <chuckles>
นะครับ ขนับเดือนกับจักเดือนก่อน
แปดเดือนกว่า
แปดเดือนนะครับผมเอา แปดเดือนนะครับ
เขามันกำหนดคลอดวันที่สิบสามสิบสามพฤศจิกา
สูงใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับตัวท้อง นะครับผมเรียบร้อยแล้วเนาะประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมอแม็กมาตรวจส่วนสูงครับพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังแข้งขาเห็น
ตรวจ จ้าตรวจ
คุณพี่เพิ่นว่ามันให้ลูกเก่งอีดีนะครับเห็น
มันให้ลูกเก่งจ้ะ
อ่าเป็นงัวเครื่องดำแดงแต่ว่าลูกสีแดงเข้มเม็ดบักขามคือจังโตที่แรกนะครับผม แต่ว่าแม่เพิ่นสูงใหญ่นะครับร้อยหายากครับพี่น้อง <laughs> ร้อยห้าสิบเท่าไหร่ก็ครับ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยห้าสิบเจ็ดบวกครับพี่น้องส่วนสูง เบิ้งครับเชื่องดีนะครับเป็นงัวเชื่องดีไผมักงัวใหญ่งัวสูงหัวโล้นนะครับแม่นี่ก็เพียงท้องที่สองเองเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าท้องที่สองยังมีความสดอยู่นะครับยังมีลูกได้อีกหกท้องเจ็ดท้องหุ่นละดูแลดีๆเนี่ยนะครับเอาคันพี่น้องอยากเอาไปรุ่นกินน้องนี่หลายไปเลยครับราคาเปิด
ตัวนี้เปิดสิบสี่ค่ะ
เปิดไว้แสนสี่ครับพี่น้องนะครับได้งัวทองตัวทองแล้วทองพอนอกกาเลตเคหกแปดนะครับโทรมากวนได้กวนครับพี่น้องนะครับผมสำหรับงัวทองสำหรับผู้อยากบ่อยากเลี้ยงโดนบ่อยากตัวทองมันตรวจให้แล้วนะครับผลงานลูกเพิ่นขาย
ค่ะ ซื้อหนึ่ง
ได้นะครับแหะแสนพุ่นละพี่น้องนะครับเบิ้งหางเงานะครับ งามงามน้องยังก็ครับซื้อเพิ่นตั้งซื้อไว้ไหมนี่
เป๋าตังจ้ะ
น้องเป๋าตังนะครับเอา
จ้ะ
ราคาห้องนะครับยังต่อรองได้นะครับคอกสำหรับคนเลี้ยงงัวบ้านเฮานะครับ
จ้ะ
เอาให้คุณพี่ฝากเบอร์อีกจักหน่อยนะครับว่าติดต่อจังใดก็ครับเบอร์โทร
ติดต่อเบอร์ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามแปด
สามแปด
สามสี่หนึ่งสามจ้ะ
สามสี่หนึ่งสามนะครับคุณพี่สว่างได้ก็ครับ
ซื้อหน่อยค่ะ
อ่าพี่หน่อยด้วยครับพี่น้องนะครับพี่หน่อยนะครับผมเอา นะครับบ้านหน้าแพงนะครับอ่าตำบลห้วยแองอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ง่วงงามๆนะครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวแบ่งกันไปเลี้ยงเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง YouTube ลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานแล้วก็ทั้งเพจลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับมากดติดตามไว้นะครับมีคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องเฮาก็จะได้ แจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งง่วงงามๆนะครับคลิปต่อไปสิไปคอกได้นั่นก็ฝากติดตามครับจากลาไปท่านนี้ขอบคุณคุณพี่หลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ